สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC จากกรุงเทพส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ วันก่อนนี่เขาเคยส่งมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ สำหรับท่านนี้นะฮะ วันก่อนส่งเหรียญจีนเก่านะครับ ก็คือรุ่นหยวนซื่อไข่แบบนี้นะครับ แบบนี้มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ชื่อว่าเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ แล้วก็ส่งเหรียญครุฑมาด้วยนะครับ เหรียญบาทครุฑเนี่ยปกติรับซื้ออยู่เหรียญละ 20 บาท ถ้าสภาพผ่านใช้งานนะครับ แต่ถ้าสภาพยังไม่ผ่านใช้นี่เหรียญละ 100 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่เขาส่งมาสี่เหรียญนะครับ สำหรับสภาพยังไม่ผ่านใช้งานนะครับ มีราคาก็เพราะว่าเป็นเหรียญที่นิยมนะครับ สำหรับเหรียญบาทหมุนเวียนนะครับ ที่ไม่ใช่ปีหายากนะครับ ถ้าเป็นปีหายากนี่ก็คือเหรียญบาทปี 29 นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 200 ถึง 1,000 บาทนะครับ จริงๆ ถ้าเหรียญหมุนเวียนเนี่ยใช้คำว่าแฮบอนั่นเองนะครับ ใช้คำว่ารับแลกนะฮะ อันนี้ถ้าผ่านใช้แบบนี้เหรียญละ 20 บาทเองนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาตกนะ ไม่ผ่านใช้ของเขามีสี่เหรียญ ผ่านใช้มีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเหรียญตัวแพงแบบนี้ ห้ามขัดห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ถ้าได้แบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน ถ้ามันมีรอยข่วน รอยแปรงนิดเดียวทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกาศสินค้านะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะฮะ เขาอาจจะตีราคาแพงๆ พวกนี้ ตีราคาหลักหมื่นหลักแสน เพื่ออะไรครับ เพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองจากสมาคมอะไรของเขาเนี่ย อย่างต่ำๆเนี่ย 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ เขาอาจจะหลอกเราว่าเดี๋ยวจะเข้าไปรับถึงบ้านพรุ่งนี้ แต่ว่าคุณต้องมีใบรับรองจากสมาคมก่อนนะ เขาก็หลอกเราโอนประมาณ 758 บาทอะไรของเขาเนี่ย อันนี้เขาฉลาดมากเลยนะครับ มีคนโดนเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ